สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับท่านเป็นนักลงทุนที่กำลังจะติดกับดักหรือไม่นะเครื่องหมายคำถามเหมือนทหารที่เดินทัพเข้าสู่กับดักของนักยุทธศาสตร์ทางการทหารนะครับ อันนี้เป็นภาคที่2นะครับคลิปนี้ใครที่ยังไม่รับชมภาคแรกนะครับสามารถย้อนรับชมได้นะครับ ซึ่งเป็นมุมมองนะครับของผู้เชี่ยวชาญท่านนี้นะครับคุณอีกอนวอนเกยสนะครับจาก Matterhorn Gold Switzerland นะครับซึ่งเขาได้เขียนบทความที่น่าสนใจไว้ประเมินสถานการณ์เอาไว้นะครับ ผมก็จะมาสรุปนะครับใน ภาค1นะให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยมาต่อภาคที่2นะครับเขาเปรียบเทียบกับการต่อสู้ของนายพลฮันนิบาลกับโรมันในปี 217 ก่อนคริสตกาลนะครับซึ่งเขาได้วิเคราะห์การลงทุนของโลกว่าอยู่ในขอบนะหรือปากทางนะของการถูกจับโดยกับดักฮันนิบาล นายพลฮันนิบาลนะครับได้ถูกพิจารณาว่าเป็นนักยุทธวิธีนะและนายพลทางการทหารที่ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับเขาเป็นเจ้าแห่งยุทธศาสตร์และเป็นเรื่องปกตินะที่เขาจะนำศัตรูของเขาเนี่ยเข้าสู่ความพ่ายแพ้อย่างเจ็บปวดรุนแรง กับดักนั้นนะครับซึ่งบรรดานักลงทุนกำลังถูกนำเข้าไปสู่ในความคล้ายคลึงกันมากกับยุทธศาสตร์ของฮันนิบาลในชัยชนะของเขาเหนือโรมันณทะเลสาบทัสมีนนะครับในปี 217 ก่อนคริสตกาล นายพลฮันนิบาลนะครับได้ชักนำให้กงสุลโรมันนะครับแฟมิเนียสนะในกองทัพของเขาเนี่ยให้ติดตามเขาเข้าไปนะที่ทะเลสาบทัสมีนในอัมเบรีย บรรดานะครับโรมันนั้นเนี่ยได้ติดตามเขาและกองทัพของเขาเนี่ยเข้าไปสู่นะครับในที่ทุ่งราบแคบๆบนชายฝั่งทางตอนเหนือของทะเลสาบ อะไรที่ชาวโรมันนั้นไม่รู้ก็คือว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเดินทัพนะเข้าไปสู่การร่วงสลายของพวกเขาเอง ภายหลังจากที่พวกเขานะครับเข้าไปในทุ่งราบนะก็พบว่าทุกด้านทั้งหมดเนี่ยถูกปิดกั้นนะครับชาวคาเทจนะครับอยู่เบื้องหน้าของพวกเขาทะเลสาบอยู่ทางขวาของพวกเขาและเนินเขานะครับก็อยู่ทางซ้าย นายพลฮันนิบาลนะครับเขาได้แอบซ่อนนะครับกองกำลังนะส่วนของทหารม้าเบาในกองทัพของเขาเนี่ยอยู่บนเนินเขา ดังนั้นนะเมื่อพวกโรมัน ได้ถูกซุ่มโจมตีในทุ่งราบนะพวกเขาก็ติดกับดักและถูกโจมตีจากทั้งสองด้านนะคือตีขนาบโดยไม่มี ที่ที่จะหนีนะที่จะหลบหนีได้เลย พวกโรมันนะครับมากกว่า 15,000 นายเนี่ยต้องสังเวยชีวิตและถูกจับเป็นเชลย 10,000 นายในความพ่ายแพ้แห่งหายนะครั้งหนึ่ง ดังนั้นอะไรที่ นะครับฮันนิบาลเนี่ยจะทำกับโลกปัจจุบันเครื่องหมายคำถาม มันค่อนข้างชัดเจนนะครับมันเกี่ยวกับการถูกนำเข้าไปสู่กับดักที่ร้ายแรงถึงชีวิตโดยปราศจากแม้เพียงแค่ความระมัดระวังนะครับ คุณอีกรนะครับยังได้พูดถึงนะครับว่าโควิดเนี่ยเข้าโจมตีโลกที่อ่อนแออยู่ก่อนแล้ว ตามที่พวกเรานะกำลังเข้าไปสู่นะครับการสิ้นสุดของยุคสมัยเศรษฐกิจในโลก สิ่งใดก็ตามนะครับที่สามารถนะครับมันเป็นไปอย่างผิดทางแล้วมันก็จะเป็นไป นะครับแน่นอนที่สุดนะโคโรนาไวรัสเนี่ยมันเข้าได้กับภาพนั้นพอดีเลย เขายังไม่ได้พูดต่อว่าไม่ว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นการสร้างขึ้นโดยอุบัติเหตุหรือโดยความจงใจโดยมนุษย์นะครับหรือเพียงเป็นแค่นะเป็นผลผลิตของธรรมชาติพวกเราไม่เคยเรียนรู้มาก่อน เขายังได้พูดต่อนะครับว่าความมั่งคั่งของบรรดามหาเศรษฐีพันล้านได้เพิ่มสูงขึ้น 70% ในเวลา 3 ปีนะครับณจุดสูงสุดของพีระมิดความมั่งคั่งของโลกเนี่ยพวกเรามีการติดกับดักทางความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สิ่งเหล่านี้ก็คือบรรดานะครับมหาเศรษฐีพันล้าน 2,200 คนในโลกภายใน 3 ปีที่ผ่านมาความมั่งคั่งร่ำรวยของพวกเขาได้บวมพองโตขึ้นนะอย่างใหญ่โตมากถึง 70% หรือ 4.2 ล้านล้านดอลลาร์ความมั่งคั่งทั้งสิ้นของพวกเขาอยู่ที่ 10.2 ล้านล้านดอลลาร์ในขณะนี้แต่อย่างไรก็ตามนะผู้เชี่ยวชาญ ก็เตือนว่าบรรดามหาเศรษฐีพันล้านเหล่านี้อาจสามารถที่มีโอกาสเป็นไปได้นะที่จะสูญเสียความมั่งคั่งที่ร่ำรวยไปอย่างน้อย 90% ของพวกเขาไปใน 5-10 ปีข้างหน้า เมื่อนำความมั่งคั่งทางการเงินทั่วโลกทั้งหมดมารวมกันการเพิ่มสูงขึ้นนะที่เห็นในทุนของพวกเขานับตั้งแต่ปี 1990 ได้เพิ่มเป็น 3 เท่าจาก 80 ล้านล้านดอลลาร์ไปเป็น 225 ล้านล้านดอลลาร์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการสะสมพอกพูนของระดับความมั่งคั่งที่ถูกสนับสนุนโดยรากฐานที่อ่อนแอมากของหนี้สินเนื่องจากว่ามันเป็นเพียงความเป็นไปได้นะที่จะเพิ่มความมั่งคั่งเป็น 3 เท่าโดยณเวลาเดียวกันนั้นได้เพิ่มมากกว่า 3 เท่าของหนี้สินโลกจาก 80 ล้านล้านดอลลาร์ในปี 1990 ไปเป็น 277 ล้านล้านดอลลาร์ในวันนี้พูดอีกอย่างว่าโลกไม่ได้สร้างความมั่งคั่งสุทธิใดๆเลยนะครับ เราก็มาต่อกันที่ภาค2นะครับซึ่งจะเป็นการอธิบายที่ดีกว่านั้นนะ ถึงการติดกับดักซึ่งบรรดานักลงทุนกำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่นะที่นักยุทธศาสตร์นั้นได้เสนอแนะในบุคลิกลักษณะอื่นอีกในประวัติศาสตร์ต่อข้อโต้แย้งของเขานะครับ ในช่วงเวลานี้นะเมื่อเปรียบเทียบกับนักธุรกิจที่มั่งคั่งที่สุดในยุคสมัยใหม่กับบรรดาท่านลอร์ดในสมัยศักดินานะใน ยุโรปนะระหว่างช่วงยุคกลางผู้ซึ่งถูกขนานนามว่า Robber Barons นะครับหรือว่าท่านบารอนนักปล้น เนื่องจากว่าพวกเขาเคยปล้นบรรดาเรือของนักเดินทางและพ่อค้าเทอมนั้นนะถูกทำให้เป็นที่นิยมและถูกใช้เพื่อบรรยายถึงบรรดาเจ้าของธุรกิจณเวลานั้นผู้ซึ่งใช้วิธีการต่ำช้าสามานที่จะได้มาซึ่งความมั่งคั่งของพวกเขานะครับ จำนวนมากของพวกเขาได้พัฒนาบรรดาอุตสาหกรรมใหม่ซึ่งกลายมาเป็นความโดดเด่นในสาขาของพวกเขาดังนั้นบารอนนักปล้นผู้มีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีก็คือล็อกกี้เฟลเลอร์สำหรับน้ำมันแวนเดอร์บิลนะสำหรับรางรถไฟ นะเคนเนกี้สำหรับเหล็กกล้าฟอร์ดสำหรับรถยนต์มอร์แกนสำหรับการธนาคารแอสเตอร์สำหรับอสังหาริมทรัพย์ในขณะนี้นะครับบารอนนักปล้นร่วมสมัยเบซอสเกตส์มัสซักเกอร์เบิร์ก และบัฟเฟตนะครับทั้งหมดอยู่ในภาคส่วนที่แตกต่างกันอย่างเช่นนะเทคโนโลยีการค้าออนไลน์การผลิตรถยนต์และบรรดาการลงทุนและการเงินต่างๆความแตกต่างอย่างสังเกตเห็นชัดเจนที่สุดนะครับระหว่างบารอนนักปล้นของศตวรรษนี้ ของศตวรรษที่ 19 และบรรดานักลงทุนในทุกวันนี้ก็คือความมั่งคั่งของพวกเขาถูกวัดอย่างไร 150 ปีที่แล้วมูลค่าต่างๆเป็นไปอย่างอนุรักษ์ และราคาต่อรายได้นะครับที่เรียกว่า price to earning ratio นะครับสำหรับบริษัทสาธารณะ ต่างๆเนี่ยเป็นไปตามปกติธรรมดาที่จะต่ำกว่า 10 ข้ามมาอย่างรวดเร็วในวันนี้นะ Amazon มี price to earning ratio นะครับเกินกว่า 90 ในขณะที่ Microsoft และ Facebook อยู่ที่เพียงระดับ 30 Tesla มี price to earning ratio ในระดับที่เรียกว่าเป็นอนุสรณ์เลยนะครับที่ 1,100 สิ่งนั้นกล่าวได้ว่าเป็นบรรดาบริษัทขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะที่มีมูลค่าสูงเกินไป ในขณะนี้อย่างสุดขั้ว ในขณะที่เขาได้ชี้ออกมาว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการให้มูลค่าต่างๆนะครับในโลกแห่งแฟนตาซี สิ่งนี้เป็นผลที่ตามมาของการใช้นะของนโยบายการพิมพ์เงินของบรรดารัฐบาลและธนาคารกลางต่างๆเป็นยุทธศาสตร์หลักทางเศรษฐกิจ เงินนี้ที่ได้ถูกเนรมิตสร้างขึ้นมาในอากาศเป็นสิ่งเดียวกันกับที่เคยใช้ในการสนับสนุนตลาดหุ้นในระหว่างวิกฤตการทางการเงินครั้งใหญ่ซึ่งเริ่มต้นในปี 2006 ส่วนที่ใหญ่สุดของหนี้สินขนาด 150 ล้านล้านดอลลาร์นะที่ถูกสร้างขึ้นนับตั้งแต่วิกฤตการเงินครั้งใหญ่ในปี 2006 อยู่กับบรรดาธนาคารต่างๆและไม่ได้ไปสู่บรรดาผู้บริโภคหรืออุตสาหกรรม แต่อย่างสะดวกสบายนะครับที่เงินนั้นเนี่ยไปถึงบรรดานักลงทุนและถูกนำไปลงทุนในบรรดาตลาดสินทรัพย์ต่างๆตามที่เขาได้แสดงในตารางหนี้สิน สินทรัพย์ นะก่อนหน้านี้ในบทความนี้ ดังนั้นนะบรรดาหุ้นเนี่ยถูกขับเคลื่อน นะครับโดยสภาพคล่องไม่ใช่การลงทุนในมูลค่าที่แท้จริง พูดอย่างย่อๆว่าสิ่งนี้คือสภาพคล่องจากฐานของหนี้สิน เป็นอะไรที่กำลังขับเคลื่อนสูงขึ้นของบรรดาตลาดสินทรัพย์ต่างๆมันสร้างมูลค่าที่ไม่เป็นความจริงของ price to earning ratio หรือราคาต่อรายได้นะครับซึ่งไม่ได้ถูก หนุนนะครับด้วยการขยายตัวของอุตสาหกรรมและการเงิน เหมือนเช่นที่เคยเป็นมาตลอดกว่า 150 ปีที่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องพูดว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของพวกเราในขณะนี้เป็นหายนะ ระบบการเงินของพวกเรากำลังอยู่บนหนทางเจ็บป่วยในช่วงปลายก่อนที่จะมีวิกฤตสาธารณสุขที่เริ่มต้นขึ้น ภายหลังที่มันเกิดขึ้นนะการตอบสนองของรัฐบาลนะได้ทำให้เกิด ล่มสลายอย่างฉับพลันของหลายๆภาคส่วนของเศรษฐกิจของพวกเรา แต่ถึงแม้ว่าการหลอมละลาย ทั้งปวงนี้นะ แต่บรรดาตลาดหุ้นยังคงต่อเนื่องที่จะรุ่งโรจน์ไปทั่วโลก ซึ่งแสดงสิ่งนั้นว่าพวกมันกำลังถูกพยุงหนุนด้วยทิศทางที่ไม่เป็นความจริง ไม่ใช่ด้วยเศรษฐกิจที่แท้จริง ความรุ่งโรจน์ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาเลย แต่ตามมุมมองของผู้เชี่ยวชาญณบางจุดนะใน 2-3 อาทิตย์หรือ 2-3 เดือนข้างหน้า ตลาด จะระเบิดออก ก่อนการระเบิดออกนี้นักลงทุนนะครับทุกรายนะไม่ว่าใหญ่หรือเล็กผู้ซึ่งมีสภาพคล่องใดๆที่เหลืออยู่ นะก็ ต้องถูกดูดเข้าไปสู่ในตลาดก่อนถึงจุดสูงสุด ดังนั้นนะย้อนกลับไปที่ฮันนิบาล นะเป็นที่ซึ่งกับดักอยู่ที่นั่น ทุกๆคนกำลังจะถูกดึงเข้าไปสู่บรรดาหุ้นณจุดสูงสุดของตลาดและต่อมาก็แบ้งระเบิดออก คุณอีกอนวอนเกเยสอธิบายนะ แต่คล้ายกับนะครับฮันนิบาล นะที่นำบรรดาโรมันทั้งมวลเนี่ยนะโดยความประหลาดใจ ดังนั้นนะครับจะมีการร่วงที่รุนแรงของตลาดหุ้นเขายืนกราน แต่ณเวลานี้นะสิ่งต่างๆโดยรอบจะมีเล่ห์เหลี่ยมกว่าเมื่อย้อนกลับไป ในเดือนมีนาคม เมื่อมีการฟื้นคืนที่ค่อนข้างรวดเร็วที่ได้เห็น แน่นอนที่สุดนะบรรดานักลงทุนจะต้องการที่จะใช้ความได้เปรียบของการร่วงร่มนั้นเพื่อที่จะซื้อถูกและขายแพง แต่สิ่งนั้นนะจะเพียงแค่เป็นความเจ็บปวดนะที่เลวร้ายลง การร่วงที่กำลังจะมานะ จะเป็นการเริ่มต้นนะครับของวงรอบตลาดหมี ซึ่งดูเหมือนจะยาวนานเป็นเวลาเกินกว่าทศวรรษ เป็นอย่างง่ายนะที่ จะวางบรรดานักลงทุนนะครับที่จะได้มองเห็นสินทรัพย์ฟองสบู่ทั้งหมด หุ้นพันธบัตรและอสังหาริมทรัพย์ร่วงลงเกินกว่า 90% ในเทอมที่แท้จริง บรรดาเทอมเหล่านี้จะถูกผูกโยงกับกำลังซื้อที่คงที่และเสถียร อย่างไรก็ตามนะในวันนี้อัตราส่วนของ ดาวโจนส์นะต่อทองคำเป็น 15 เมื่อเปรียบเทียบกับในปี 1980 นะมันเป็น 1 ต่อ 1 ตามที่พวกเราสามารถมองเห็นได้ นะครับในรูปนี้ อัตราส่วนนะครับได้ขึ้นสูงสุดนะในปี 1999 นะแนวโน้มทิศทางในระยะยาวในขณะนี้กำลังลดลง เป้าหมายนั้นนะครับสำหรับอัตราส่วนก็คือ 0.5 ต่อ 1 ซึ่งบ่งชี้ว่าดาวโจนส์จะสูญเสีย 97% ต่อทองคำ ในปีข้างหน้าต่อไป แม้ว่ามีบางท่านอาจโต้แย้งว่าการลดลงในระดับนี้เป็นไปไม่ได้ แต่คุณอีกอน นะครับวอนเกอร์เยสเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจำสิ่งนั้นได้ว่าจากปี 1929 ถึงปี 1932 ดาวโจนส์ร่วงลง 90% และมันใช้เวลาเกือบ 25 ปีสำหรับมันที่จะฟื้นตัวนะ และพิจารณาสิ่งนั้นในขณะนี้ สถานการณ์ทางเศรษฐกิจในขณะนี้ของพวกเราเป็นอะไรที่ยิ่งแย่ลงอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งยามที่มันมาถึงหนี้สินและมูลค่าที่สูงเกินไปของบรรดาหุ้น การลดต่ำลงกว่า 95% ไม่เป็นความที่ไม่เป็นจริง นั่นคือทำไมพวกเราจะมองเห็นการทำลายล้างทางความมั่งคั่งครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ เขาประกาศ เวลา 5-10 ปีตามที่ต่อต้านกับมหาเศรษฐีพันล้าน 2,200 คนในโลกขณะนี้อาจจะมีขนาดเล็กลงแค่ 200 คน ซึ่งไม่ได้หมายความว่าบรรดาบริษัทต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดจะอันตรธานหายไป แต่รายได้ของพวกเขาจะลดต่ำลงอย่างมากในขณะที่ Price to Earning จะล่มสลาย อีกครั้งหนึ่งนะตามที่เขาเน้นย้ำบ่อยครั้งบรรดาบทเรียนที่ดีที่สุดที่พวกเราเรียนรู้มาจากในประวัติศาสตร์ ทุกๆคนคิดว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดมันเป็นความแตกต่างในทุกวันนี้เครื่องหมาย คำพูดปิดแต่เขาสัญญาว่ามันไม่ใช่แทบทุกๆสิ่งที่พวกเรามีประสบการณ์ในทุกวันนี้ได้เคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ เขากล่าวต่อ บรรดาหลักฐานทั้งหมดกำลังชี้ไปที่การเกิดปรากฏขึ้นของการปรับแก้ไขตลาดอย่างรุนแรงดังนั้นความร่ำรวยส่วนใหญ่ดูเหมือนจะถูกล้างออกไปในบทถัดไปของการล่มสลายในขณะที่ทองคำและเงินซิลเวอร์จะคงต่อเนื่องต่อไปที่จะมีสมรรถภาพที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อประวัติศาสตร์ยืนยันว่าหนทางที่ดีที่สุดที่จะปกป้องความมั่งคั่งของแต่ละบุคคลคือการถือครองเหรียญแท้จริงที่อยู่นอกระบบธนาคาร ตลาดต่างๆสามารถที่จะยังคงต่อเนื่องที่จะถูกขยายขึ้นและถูกผลักให้สูงขึ้นและสูงขึ้นด้วยหุ้นต่างๆที่มีมูลค่าสูงเกินไป แต่เลขกลนั้นคือสภาพคล่องไม่สามารถเติมในช่องว่างต่างๆของตลาดไปตลอดกาล ในบัดนี้นะพวกเราถูกตั้งให้เกิดการแตกหักของสัดส่วนที่พิเศษเหนือสามัญปกติด้วยการปรับตัวของตลาดซึ่งจะชะลอการวิ่งขึ้นของกำไรนับเป็นปีและในช่วงระหว่างวงรอบตลาดหมีนี้ อย่างแท้จริงที่สุดทุกๆคนจะกลายเป็นผู้แพ้ หรือตามที่นักยุทธศาสตร์เตือน เพียงคล้ายกับฮันนิบาลสังหารโรมัน ตลาดหมีที่กำลังจะมากำลังจะสังหารบรรดานักลงทุนในการต่อสู้แห่งมหากาพย์เพียงแค่เฝ้ารอและดูนะครับอันนี้เป็นเนื้อหานะครับทั้งหมดนะทั้งหมดที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือมุมมองของท่านนี้นะครับคุณอีกรนะครับฟอนเกเยสนะครับนะ ซึ่งสรุปคร่าวๆก็คือว่านะตอนนี้นักลงทุนทั้งหลายนะที่กำลังลงทุนเกี่ยวกับสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยนะกำลังเข้าสู่กับดักนั่นเองนะครับที่เขาพูดให้ฟัง เขาก็เปรียบสมัยย้อนกลับไปถึงการต่อสู้ของนายพลฮันนิบาลนะครับกับทหารโรมันนะในปี 217 ก่อนคริสตกาล ก็เขาเรียกว่า ชักอะไรนะเหมือนกับว่าเอาทหารไปล่อให้ทหารโรมันนะเข้าไปในกับดักอะนะเข้าไปในทุ่งราบซึ่งถูกปิดล้อมไปทุกด้านแล้วก็เอาทหารม้านะเข้าโจมตีตีขนาบนั่นเองนะครับนะก็เกิดความเสียหาย เขาก็พูดเปรียบเปยว่าเหมือนยุคสมัยนี้นะนักลงทุน ที่เห็นนะครับไอ้เรื่องของการลงทุนนะครับแล้วก็มันได้ผลตอบแทนดีสูงสูง Price to earning เนี่ยมันสูงเกินกว่าประวัติศาสตร์ไปมากแล้วนะทุกวันนี้เห็นไหมมันสูงขึ้นไปได้เป็นหลักร้อยนะ Price to earning อ่ะ PE ratio นะเขาบอกว่าอย่าง Tesla นี่ขึ้นไปถึง 1,100 เนี่ยคือมันเขาเรียก over value นะครับมันมีโอกาสที่มันจะเกิด big crash ลงมาและ big crash ของเขาเนี่ยใหญ่ถึง 90% เลยนะครับ แล้วเขาพูดถึงเรื่องของอัตราส่วนของดาวโจนส์ต่อ ทองคำนะซึ่งปัจจุบันมันอยู่ที่ 15 ต่อ 1 แต่ในระยะยาวเนี่ยมันจะปรับเข้าไปที่ 1 ต่อ 1 หรือ 0.5 ต่อ 1 นะก็คือตลาด หุ้นเนี่ยนะจะลงมาหนักถึงประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ไหม เขาบอกว่าก็ย้อนดูสมัย Great Depression นะในช่วงปี 1929 ถึงปี 1932 อ่ะก็มันลงมาถึง 90% ก็เป็นไปได้ ดังนั้นนะครับเขาก็เตือนเราก็ฟังนะครับ ส่วนท่านจะเชื่อไม่เชื่ออย่างไรก็ขอให้ พิจารณาด้วยสติปัญญาตัวท่านเองก่อนนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ